พริกครับ หอมแดงซอย ผักชีฝรั่งนะครับ
สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูยำหมูสะดุ้งกันครับเมนูถูกใจสามีขี้เหล้ามาอีกแล้วครับไปดูวิธีทำกันครับ ยำหมูสะดุ้งครับเรามาเริ่มทำกันเลยครับตั้งน้ำให้เดือดครับใส่เกลือป่นลงไปเล็กน้อยครับตะไคร้ใบมะกรูดครับ ตามด้วยเนื้อหมูของเราครับ ไม่ต้องลวกนานนะครับ แค่พอสะดุ้งนะครับ ลวกนานแล้วมันจะเหนียวนะครับ ประมาณนี้ครับ ลวกหมูเสร็จแล้วเรามายำกันต่อเลยนะครับ ใส่น้ำปลาก่อนเลยครับ น้ำตาลปี๊บครับ จะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำเชื่อมก็ได้นะครับ ก็น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้านี่ชิมดูก่อนนะครับว่ามันเค็มขนาดไหนนะครับก่อนที่เราจะ กะน้ำปลาใส่นะครับ เดี๋ยวมันจะเค็มไปนะครับ ถ้าเป็นน้ำเชื่อมก็จะคนง่ายหน่อยนะครับ เป็นน้ำตาลปี๊บก็ต้องบี้ๆหน่อยครับ คนให้ละลายก่อนนะครับ คนละลายแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับ ความเปรี้ยวก็ตามชอบเลยนะครับ ตามด้วยผงปรุงรสครับ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ ก็ชิมรสให้ได้ตามต้องการนะครับ ชิมรสได้ตามต้องการแล้วก็ใส่เนื้อหมูของเราเลยครับ คลุกเคล้าเลยครับ ให้น้ำยำมันซึมซับเข้าไปเนื้อหมูนะครับ เมนูนี้จะใช้เป็นตำก็ได้นะครับเป็นยำก็ได้ได้หมดนะครับ เหมือนกันครับ ตามด้วยพริกครับ พริกสดซอยความเผ็ดตามชอบนะครับ หอมแดงซอย คนอีกรอบนะครับ ปิดท้ายที่ผักชีฝรั่งนะครับ คนอีกเล็กน้อยครับ เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปจัดจานเสิร์ฟกันครับ ยำหมูสะดุ้งครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมนูนี้แซ่บมากเลยครับ จะกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้ครับ เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมก็จะมีสันคอหมูครับ หั่นสไลด์บางๆนะครับ ผักชีฝรั่งซอยครับ ใบมะกรูดตะไคร้ใช้สำหรับลวกหมูนะครับ พริกจินดาซอยครับ น้ำปลาร้าครับ ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ มะนาว หอมแดงซอยครับ